สวัสดีครับ ผมครูเทเท่ครับ หรือว่าครูอภิชิตครามทุ่ง เป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนสรรพวิทยาคมอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ ครูเทเท่นั้นสอนใน รายวิชา สานตำนาน คุณค่าความเป็นไทย ศิลปะไทยรักษาไว้คู่คนไทย วิชานาฏศิลป์ไทยนั่นเองครับ ในสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้นะครับ บอกได้เลยว่าอาชีพของครูเรานั้นประสบผลกระทบโดยตรงครับ เพราะเนื่องด้วย เด็กนักเรียนไม่มาโรงเรียนทำอย่างไรล่ะ เราก็ต้องหารูปแบบการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่เข้ากับยุคกับสมัยของเรา ซึ่งการสอนในออนไลน์นั้นเข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้มากเลยครับ หลายๆ ครูหลาย ๆ ท่านก็มีการใช้โปรแกรมต่าง ๆ นานาในการสอน เช่น โปรแกรม Zoom โปรแกรม Meet หรือง่าย ๆ ก็โปรแกรม ไลน์ หรือว่า Facebook นั่นเอง ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่ประสบปัญหาในเรื่องของการเรียนการสอนในแบบนี้ เราสอนวิชานาฏศิลป์ด้วย เน้นเกี่ยวกับการปฏิบัติ ดังนั้นในรูปแบบการเรียนการสอนของผมค่อนข้างที่จะยากมากเลยครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของครูไทยในปัจจุบันนี้ เพราะว่าอยู่ไหนเราก็เรียนได้ รายวิชานาฏศิลป์ไทยของครูเทเท่นั้น ก็ได้มีการจัดหากระบวนการเรียนการสอนมากมาย ที่ให้เข้ากับยุคกับสมัย และเราจะทำอย่างไรล่ะ ให้เด็กน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งผมก็ได้คำตอบแล้ว และได้ผลดีด้วยนะครับ ก็คือการจัดทำตัวเองนี่แหละ ให้เป็นสื่อกลางในการเรียนรู้ งงใช่ไหมล่ะว่าเป็นสื่อกลางในการเรียนรู้ยังไง เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมมาจะได้ดูแน่ อย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวมานะ แป๊บหนึ่ง มาละจ้า บอกแล้วครับว่าครูนี่แหละ เป็นสื่อกลางของการเรียนรู้ที่ดีที่สุด และน่าสนใจมากยิ่งที่สุดสำหรับวันนี้เป็นอย่างไรบ้างกับรูปการแต่งตัวของครูเทเท่นะครับ ไม่ใช่แค่วันนี้นะครับที่ครูเทเท่ใช้ในการแต่งกายในการสอนนะครับ ยังมีนะครับอีกมากมาย เช่น ครูสอนเรื่องนาฏศิลป์แต่ละประเทศนะครับ ก็ได้มีการแต่งกายแต่ละประเทศให้เด็กเข้าถึง และให้เด็กรู้ไปเลยว่า แต่ละประเทศเขามีการแต่งกายแบบไหน ถ้าเกิดเรามีกระบวนการเรียนการสอนที่น่าสนใจ และดึงดูดจะทำให้นักเรียนนะครับเข้าถึงนะครับเนื้อหาสาระมากยิ่งขึ้น และก็จะทำให้เด็กนักเรียนน่าสนใจและอยากจะมาเรียนทุกๆวิชา อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้กระบวนการเรียนการสอนในช่วงการเรียนออนไลน์แบบนี้
ระดับชั้นม.ปลาย เรามุ่งเน้นเรื่องความกล้าแสดงออกและความคิดเชิงสร้างสรรค์ ระดับชั้นม.ต้น เรามุ่งเน้นเรื่องการปูพื้นฐานองค์ความรู้เกี่ยวกับวิชานาฏศิลป์ไทย และนี่คือคลิปวิดีโอที่เราสอนรำผ่านโปรแกรมมิตในรูปแบบออนไลน์
ก่อนจากกันไปนะครับ ผมมีสื่อการเรียนการสอนเกี่ยวกับคลิปวิดีโอ เพลงนาฏยศัพท์ภาษาท่ามาฝากกันด้วยครับ วันนี้ครูเทเท่อภิชิตครามทุ่ง ครูโรงเรียนสรรพวิทยาคมอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สอนในรายวิชานาฏศิลป์ไทย ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ท่ารำประจำชาติไทยสวยวิไลชาติใดจะปานสืบทอดกันมาช้านานสืบทอดกันมาช้านานโลกกล่าวขานถึงนาฏศิลป์ไทยจีบง่ายอายไปจีบความตั้งวงลงตำหล่อแก้วแววไว วงกลางวงบนรำไป วงกลางวงบนรำไป ดูวิไลวิลาศงามตาดูวิไลวิลาศงามตา